เจ๊ปีนี้เป็นไงบ้างครับ ขายดีไหม
อ๋อ วันนี้ขายดีจ้ะ
ครับครับ
ปีละครั้งค่ะขายดีมากเลยอะ
ปีละครั้งโอเค
ดีมากเลยจ้ะ
อ๋อปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ปีที่แล้วดีกว่า
ปีที่แล้วดีกว่านะครับ
เพราะว่าของวันจะดีกว่า วันนี้วันจ่ายไกลจ่ายใกล้มันก็เลยคนเยอะ
อ๋อโอเคครับ
ยี่สิบบาททุกอย่างจะเยอะเ
สินค้าเจ๊ไม่ได้ขึ้นราคาเลยเนาะ
อ๋อไม่ได้ขึ้นราคาค่ะ ราคาเนี้ยค่ะ
ผมเหรอครับผม ขายอยู่ตรงตลาดนี้นะครับสามปี
ครับ
แต่ว่าขายด้านในร้านของผมอยู่สามสิบปีแล้วครับ
อ๋อ ครับแล้วปีนี้เป็นไงฮะราคาสินค้า
ใช่ครับ ปีนี้แหละครับ ราคาสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นโหแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม
อ๋อ แล้วลูกค้าเราอ่ะลูกค้าเราเป็นไงบ้างหายไปไหม
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้าตอนนี้เหรอครับ ลูกค้าตอนนี้ก็ลูกค้าหายไปตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวที่รัฐบาลออกข่าวอะครับผมใช่ข่าวเรื่องหมูเป็นโรคอะไรครับ ลูกค้าเราหายไปอะครับ จนแบบว่าอยู่ๆก็มาขายดีช่วงเนี่ยตรุษจีนอะครับผมก่อนตรุษจีนถึงสองวันเพราะว่ามันเป็นสินค้าจำเป็นที่ต้องใช้อะครับ
อ๋อครับครับแต่ถ้าเทียบกับตรุษจีนปีที่แล้วเป็นไง
ครับ เทียบกับตรุษจีนปีที่แล้วใช่ไหมครับผมยอดขายลดลงโอ้โหประมาณครึ่งหนึ่งอะครับผมครึ่งหนึ่งเลยครับ
ครับ อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อครับเลยได้ครับ
แล้วแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจแบบปีเนี้ย
อ่าฮะ
คือหมูใช่ไหมครับเราก็ดูข่าวว่าหมูโดนนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
ครับ
หมูไม่มีด้วยครับผมใช่ยอดมันก็เลยตกจากที่เพราะว่าหมูไม่มีอะไรครับผม
อ๋อ อ๋อ แล้วต่อรายที่ลูกค้าเราต่อรายที่ซื้อไปล่ะครับ มันน้อยลงไหมหรือยังไง
ซื้ออ่าเปอร์เซ็นต์น้อยหมายถึงว่าตรุษจีนใช่ไหมครับ
ใช่หมายความว่าลูกค้าต่อรายที่เราซื้อเราเงี้ย
ปกติเลยใช่ไหมครับ โอ้โหอันเนี้ยลดลงขึ้นห้าครึ่งหนึ่งเลยครับผมครึ่งหนึ่งครับผม
อ๋อ อ๋อ
ใช่เหมือนปีนี้คนจะไปใช้ไก่กันแทนนะครับใช้ไก่กันเยอะเพราะไก่จะขายดีเพราะผมขายไก่ด้วยไงผมขายส่งไก่ด้วย
อ๋อ อ๋อเขาจะเปลี่ยนเป็นใช้ใช้ไก่แทน
ใช่ครับใช้เนื้อไก่แทนแต่ตอนนี้เนื้อไก่ก็ขึ้นราคาแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ปีนี้ของมันขึ้นมาเยอะอย่างน้อยตัวละสามสิบบาทของสดที่ขึ้นมานะครับ
ครับ
และกำลังคนซื้อก็น่าจะ drop ลงมาจากปีที่แล้ว
ครับ
เหมือนกำลังงอมงอมมาเนาะครับ
ครับแล้วจำนวนลูกค้านี่ถ้าเทียบกับปีแล้วเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังวัดไม่ได้อะพี่เพราะมันยังเช้าอยู่ มันน่าจะต้องแต่เราแต่เรา
อ๋อ
เรา drop สินค้าลงมา
อ๋อ
นิดหน่อยเพื่อ
อ๋อ หมายถึงว่าเราทำทำจำ
ใช่อย่างสมมติเราเราพันหนึ่ง
ทำทำชิ้นให้มันเล็กลง
พันหนึ่งไม่ใช่พันพันชิ้นเนี่ยเราปีนี้เราเอาแค่แปดร้อย
อ๋อ
ใช่ครับ เราเพราะเราไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะมาไหม
อ๋อ
เพราะบางคนเขาก็หยุดเลยไม่ไม่ไหว้เลย
อ๋อ
ครับ
ครับ ครับเออพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อบอยครับ
ชื่อบอยอยู่ตลาดบ่อบัวเนาะพี่ขายทุกปีอยู่หรือไหม
ครับผม ตามซื้อขายทุกปีครับ
อ๋อ โอเคโอเคครับผม。